สวัสดีจ้า Hello my friend วันนี้อาหารของเราสลัดจ้า ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็มากินสลัดกันนะคะ ทุกคนจ้า มีผักสลัดนะคะ มะเขือเทศเนาะ แตงกวา แครอทนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ Grüne Salat und Tomate Tomaten หลายลูกนะคะ แล้วก็ Karotten Gurke und Banane ทุกคนเราก็จะปรุงนิดนึงนะจ๊ะ ด้วยน้ำมันมะกอกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้เราก็กำลังอบไข่ 5 นาทีอยู่นะคะ ทุกคน ทานไข่ด้วยสามใบนะคะเพื่อนๆ มองเห็นไหมจ๊ะ ในครัวนะจ๊ะทุกคน ขออนุญาตนิดนึง สลัดจ้าทุกคน เราก็จะเติมเกลือฮิมาลายันนะคะ ทุกคน เกลือสีชมพูค่ะ นิดนึงจ้า ไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน แล้วก็ผงปรุง นี่ค่ะ Italienische Art นะคะ เป็นผงปรุงสลัดแบบอิตาลี หรือว่าสไตล์อิตาเลียนนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้ะ ก็จะเป็นพวกผักสมุนไพรนะคะ ออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะทุกคน ใส่ลงไปนิดนึง เดี๋ยวก็น้ำมันมะกอกประมาณ 1 ช้อนชานะคะทุกคน โอเค แค่นี้พอจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวไปดูไข่กันนะจ๊ะ เสร็จหรือยังเนาะ ไข่อบไมโครเวฟนะคะทุกคน อันนี้ 7 นาทีค่ะเพื่อนๆ ใช้ 7 นาที นี่ค่ะทุกคน เอาออกมาจากแก้วนะคะ เมื่อกี้หล่นนิดนึง อันนี้นะจ๊ะ 5 นาที อันนี้เป็น 7 นาที เพราะว่าไข่ใบใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็จะแบบนี่จ้ะ แบบนี้เลยจ้าทุกคน ทานง่ายๆนะคะ เป็นอาหาร นี่นะจ๊ะ เป็นมื้อแรกนะจ๊ะทุกคน มื้อแรกของวันนี้หลังจากออกกำลังกายนะคะ ทุกคนจ๋า โอเค เดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยจ้าทุกคน จ้า เราก็โรยเกลือฮิมาลายันนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องเยอะมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า โอเค สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า มาทานสลัดด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ทานง่ายๆนะจ๊ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว มาทานสลัดแล้วก็ไข่ต้มนะจ๊ะ ไข่ร้อนๆเลยจ้ะ อร่อย มะเขือเทศ ที่นี่จะมีรถมาขายของนะจ๊ะทุกคนวิ่งเข้าออก มาอยู่ประมาณ3-4คันนะทุกคน ไม่รู้ขายอะไรค่ะ มีรถส้มตำด้วยนะคะ เจ้าหนึ่งเขาอยู่ในหมู่บ้านนี่นะคะ ก่อน 11 โมงเขาจะขับรถออกไปแล้วก็จะบีบ แบบแต่นะคะ ทุกคนแบบ ปิ้นปิ้นอะไรแบบนี้แหละปิ๊บปิ๊บอะไรแบบนี้แหละทุกวันเลยนะแต่ไม่เคยได้กินนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงที่เราออกกำลังกายอยู่นะคะ ลมพัด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจ๊ะ ทุกคน ฝนจะตกอีกแล้ววันนี้นะจ๊ะเมื่อคืนนี้ตกแรงมากค่ะเพื่อนๆจ๋าฝนตกแรงมากแบบลมนะคะ ดิฉันคิดว่าโอ้เต็นท์ที่สวนเล็กๆนี่คงจะไปแล้วนะคะก็มองตลอดเลยนะลมแบบแรงมากเลยนะคะทุกคน นอกจากกินสลัดแล้ววันนี้เรามีอะไรจ้านี่สั่ง GrabFood มานะคะมาส่งตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ นี่ทุกคน คือตื่นมาก็นึกอยากจะกินนะคะแบบว่าอาหารแบบ บางทีเราลดน้ำหนักบางทีเราก็อยากทานของทอดบ้างนะคะก็เลยเลือกนี้เป็นข้าวเม่าเนาะทุกคนเนาะ นี่จ้ะทุกคนเป็นข้าวเม่าแบบนี้นะ ชิมให้เพื่อนได้ดูเนาะ เป็นกล้วยทอดนั่นเองนะ ข้างในเป็นกล้วยไข่นะ หนึ่งชิ้นพอนะคะ ทุกคนอร่อยมาก ก็สั่งมา ข้าวเม่าสองกล่องนะคะ แล้วก็ขนมอีกทอดอีกนะคะหนึ่งนะคะ เป็น รวมมิตรอะไรสักอย่างนะคะ เอามาฝากคุณยายที่แกกวาดถนนหน้าบ้านด้วยนะ อย่างละชุดนะคะ เป็นสองอย่างเนาะ ทุกคน เป็นร้านกล้วยทอดที่สั่งมาจากแกร็บนะคะ ทุกคน น่ากินมาก อันนี้เป็นมันนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นมันมีกรอยด้วย แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ เนี่ยเป็นมันแล้วก็มีกรอยด้วย ก็เลือกเฉพาะมันมาเลยค่ะ แค่นี้นะทานแค่นี้นะคะ ทุกคน โอเคนี่ค่ะทุกคน สั่งมา สองชุดจ่ายไปก็ ประมาณ196หรืออะไรนี่นะคะ ทุกคนจ๋า คุณยายก็ชิมแล้วก็รีบมาขอบคุณบอกโอ้อร่อยมากเลย ไม่เคยได้กินแบบนี้สั่งที่ไหนอร่อยมาก <laughs> ที่แกร็บฟู้ดนะคะ สั่งแล้วก็ชอบสั่งมาเผื่อแกด้วยเนาะเป็นคนแก่นะคะ แกทำงานเนาะ ชิมให้เพื่อนให้ดูนิดนึง เนี่ย เป็นมันนะคะ มีถั่วมีงา มีกรอยด้วย อร่อยมากทุกคน เนี่ย อันนี้ชิ้นเอา ไว้กินทีหลังนะคะ ทุกคน กินสัก2-3 วันนะคะ กินวันละแค่นี้พอเนาะ ทุกคน อร่อยมาก อันนี้เป็นกรอยนะคะ ทุกคน อร่อยสมคำล่ำลือนะ ที่เขาน้อยมีขายนะคะ ทุกคนเนี่ยเจ้านี้ ใน Grab Food อาจจะมี ตอนที่เขามาเสิร์ฟมาส่งร้อนๆนะอยากกินมากเลยนะทุกคนแต่ว่าอดใจไว้นะ ออกกำลังกายเสร็จก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มาทานอาหารเช้าก็จะทานนิดนึงอะไรอย่างนี้นะโอ้โหแบบหักห้ามใจตัวเองมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะขอทานอันนี้ต่อนะคะ สลัดของเราแล้วก็นี่ค่ะจานนี้นะคะทุกคนจ๋า นี่ค่ะจะค่อยทานไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยนิดนึงนะคะ วันนี้ทำอะไรกันบ้าง บรรยากาศบ้านเราเป็นยังไงนะคะ ฟ้าฝนนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย